สวัสดีค่ะแฟนๆ ช่องร้อยเรื่องรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกแห่งความรู้สึก ที่ซึ่งความรักมักจะเล่นตลกกับหัวใจเราเสมอ วันนี้แอดมินมีเรื่องราวความรักที่ซับซ้อน อ่อนไหว และอบอุ่นหัวใจมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เป็นเรื่องราวของความใกล้ชิดที่แปลเปลี่ยนเป็นความผูกพันในฤดูร้อน แต่ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวสุดพิเศษนี้ แอดมินขอฝากเว็บดีๆ สำหรับใครที่ชื่นชอบการเสพคอนเทนต์ และรูปภาพสวยๆ หลากหลายแนว อย่าลืมแวะไปที่ เคฟพิก ดอท คอม นะคะ รับรองว่ามีอะไรให้ดูเพลินๆ แน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ลองหลับตา ปล่อยใจ แล้วเดินเข้าสู่ไร่ส้มแห่งความทรงจำไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ ฤดูร้อนปีนั้น แดดที่ปากช่องร้อนแรงกว่าทุกปี แต่มันกลับเป็นฤดูร้อนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กหนุ่มคนหนึ่งไปตลอดกาล บาส นักศึกษาหนุ่มปีสุดท้าย ตัดสินใจเลือกมาฝึกงานทำบัญชี และเรียนรู้งานเกษตรที่ไร่ส้มขนาดใหญ่ของนาดา ญาติผู้น้องของแม่ที่สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็ก แม้ลำดับศักดิ์จะเป็นน้าหลาน แต่ด้วยอายุที่ห่างกันไม่ถึง สิบห้า ปี และนาดาเองก็ยังคงครองตัวเป็นโสด ดูแลไร่เพียงลำพังด้วยความเข้มแข็ง ทำให้เธอยังคงความสวยสะพรั่ง ผิวพรรณผ่องใส สมกับเป็นเจ้าของไร่ส้มที่อุดมสมบูรณ์ วันแรกที่บาสก้าวเท้าลงจากรถกระบะ ภาพที่เขาเห็นคือนาดาในชุดเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตพับแขน สวมหมวกปีกกว้าง กำลังสั่งงานคนงานด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด แต่แฝงความเมตตา บาสจำได้ว่าตอนเด็กๆนาดาใจดีแค่ไหน แต่ภาพตรงหน้าคือหญิงแกร่งที่ดูมีเสน่ห์ลึกลับอย่างบอกไม่ถูก มาแล้วเหรอบาส เอาของไปเก็บนะ แล้วเดี๋ยวมาช่วยน้าดูบิลตรงนี้หน่อย เสียงหวานของนาดาทักทาย พร้อมรอยยิ้มที่ทำให้บาสรู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาดใจ ตลอดระยะเวลา สาม เดือนของการฝึกงาน บาสทำหน้าที่เป็นลูกมือของนาดาในทุกเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องบัญชีตัวเลข แต่รวมถึงการลงพื้นที่ ดูแลการใส่ปุ๋ย การคัดเกรดส้มและการส่งออก ความใกล้ชิดทำให้บาสได้เห็นมุมมองที่คนอื่นไม่เห็น ภายใต้ความเก่งกาจและเคร่งขรึม นาดามีมุมที่อ่อนโยนและขี้เหงา ตกเย็นหลังจากคนงานกลับบ้านหมดแล้ว บ้านพักหลังใหญ่กลางไร่ จะเหลือเพียงเขาสองคน บาสมักจะอาสาทำกับข้าวให้นาดาทาน ทั้งสองนั่งคุยกันเรื่องสัพเพเหระ แสงไฟสีส้มสลัวสลัวกับเสียงจิ้งหรีดเรไร กลายเป็นฉากหลังที่บ่มเพาะความรู้สึกบางอย่างที่เกินเลยกว่าคำว่าน้าหลาน โดยที่ทั้งคู่พยายามเก็บซ่อนมันไว้ จุดเปลี่ยนของเรื่องราวเกิดขึ้นในบ่ายวันอาทิตย์ที่ร้อนอบอ้าวณดาเดินหน้าตื่นเข้ามาหาบาสที่กำลังนั่งตรวจบัญชีอยู่ที่ระเบียง บาส ว่างไหมลูก มาช่วยน้าหน่อย ท่อน้ำในห้องน้ำน้ามันรั่ว น้ำเจิ่งนองไปหมดแล้ว ช่างประจำก็หยุดวันนี้ บาสรีบลุกตามณดาเข้าไปในห้องนอนส่วนตัว ห้องที่เขาไม่เคยย่างกรายเข้าไปมาก่อน กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ป่า ผสมกับกลิ่นแป้งเด็กที่ณดาชอบใช้ ลอยฟุ้งแตะจมูกทันทีที่เปิดประตู มันเป็นกลิ่นของความเป็นผู้หญิงที่ทำให้หัวใจชายหนุ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ ในห้องน้ำ น้ำพุ่งออกมาจากก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าที่แตก บาสรีบถอดเสื้อยืดตัวนอกออก เหลือเพียงเสื้อกล้ามสีขาว เผยให้เห็นมัดกล้ามของเด็กหนุ่มวัยเจริญเติบโต เขาตรงเข้าไปปิดวาล์วน้ำและเริ่มซ่อมแซมอย่างทุลักทุเลณดาเองก็ไม่ได้ยืนดูเฉยๆ เธอรีบเข้ามาช่วยส่งเครื่องมือและช่วยจับท่อ ความแคบของห้องน้ำทำให้ร่างกายของทั้งสองต้องเบียดเสียดกันโดยไม่ได้ตั้งใจ ผิวสัมผัสที่เปียกชื้นจากละอองน้ำ เสื้อผ้าบางเบาของณดาที่เริ่มแนบเนื้อเพราะความเปียก เผยให้เห็นสัดส่วนความเป็นสาวสะพรังที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเคร่งขรึมนั้น จังหวะที่บาสเอื้อมมือไปหยิบประแจ สายตาของเขาเหลือบไปเห็นตะกร้าผ้าเล็กๆในมุมห้อง ในนั้นมีชุดนอนผ้าซาตินสีแดงเพลิง และหนังสือนิยายรักโรแมนติกวางอยู่ด้านบน วินาทีนั้นบาสชะงักไป สิ่งของเหล่านี้มันขัดแย้งกับภาพลักษณ์น้าสาวผู้เจ้าระเบียบที่เขาเห็นทุกวัน มันเป็นหลักฐานชั้นดีว่า ลึกๆแล้วณดาก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความต้องการ มีความเหงา และโหยหาความรักไม่ต่างจากใคร มองอะไรบาสณดาถามเสียงแผ่ว เมื่อเห็นสายตาของหลานชายจับจ้องไปที่ของส่วนตัว หน้าของเธอแดงซ่านลามไปถึงหู ไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เพราะความอายที่ถูกรู้เรื่องลับ บาสหันกลับมาสบตาณดา แววตาของเด็กหนุ่มเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แววตาของหลานชายขี้อ้อนอีกต่อไป แต่เป็นสายตาของผู้ชายคนหนึ่งณดา เหงาไหมครับ คำถามสั้นๆนั้นทำลายกำแพงความสัมพันธ์ลงทันทีณดาหลบสายตา ร่างกายสั่นเทาเล็กน้อย บาสรวบรวมความกล้า เอื้อมมือไปจับมือเรียวของณดาที่เปียกน้ำ ผมรู้นะครับ ว่าน้าดูแลทุกคน ดูแลไร่ จนลืมดูแลหัวใจตัวเอง ให้ผมดูแลน้าได้ไหมครับ บรรยากาศในห้องน้ำเงียบกริบ ได้ยินเพียงเสียงลมหายใจที่ถี่กระชั้น ความถูกต้องศีลธรรมต่อสู้กับความปรารถนาในใจ แต่ความรักและความโหยหาที่ก่อตัวมาตลอดฤดูร้อนมีอำนาจมากกว่าณดาไม่ตอบเป็นคำพูด แต่เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองบาส แววตาที่เคยดุกลับกลายเป็นแววตาที่ว้าวอนและยอมจำนน บาสค่อยๆโน้มตัวลง ริมฝีปากอุ่นประทับลงบนหน้าผากมน ไล่ลงมาที่แก้ม และจบลงที่ริมฝีปากอิ่ม มันคือจูบแรกที่ปลดปล่อยความรู้สึกทั้งหมดที่อัดอั้นมานาน วันนั้นก๊อกน้ำซ่อมเสร็จแล้ว แต่ความสัมพันธ์ของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น บนเตียงนุ่มในห้องนอนที่อบอวลไปด้วยความหอมของความรัก บาสได้พิสูจน์ให้ณดาเห็นว่าเขาไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไปแล้ว และณดาก็ได้กลับมาเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตชีวาอีกครั้ง ความลับนี้ถูกเก็บงำไว้ภายใต้ร่มเงาของไร่ส้ม บาสกลับไปเรียนจนจบปริญญา และทำตามสัญญาที่ให้ไว้ เขาไม่ไปทำงานบริษัทในเมืองใหญ่ แต่เลือกกลับมาที่ปากช่อง เพื่อรับหน้าที่ผู้จัดการไร่เต็มตัว และทำหน้าที่สามีของณดาในยามค่ำคืน หลายปีผ่านไป เสียงหัวเราะของเด็กน้อยวิ่งเล่นในไร่ส้ม เป็นพยานรักที่บริสุทธิ์ที่สุด แม้สังคมภายนอกจะรับรู้เพียงว่าบาสคือหลานชายกตัญญูที่มาช่วยน้าบริหารงาน แต่สำหรับพวกเขา นี่คือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ที่ซึ่งความรักเอาชนะได้ทุกเงื่อนไข มีน้องๆหลายคนทักมาปรึกษาแอดมิน เรื่องการแอบรักคนที่มีอายุมากกว่า หรือมีสถานะที่เข้าถึงยาก แอดมินอยากฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะ ว่าความรักไม่ใช่เรื่องผิด แต่ความถูกต้องและกาลเทศะ คือสิ่งที่ทำให้ความรักยั่งยืน หากความรักนั้นบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้ทำร้ายใคร และรอคอยเวลาที่เหมาะสม เหมือนอย่างคู่ของบาส ที่รอจนเรียนจบและมีความรับผิดชอบ วันนั้นความรักจะงดงามและได้รับการยอมรับเอง คุณผู้ฟังล่ะคะ เคยมีประสบการณ์แอบรักรุ่นพี่ หรือรักคนที่มีช่องว่างระหว่างวัยแบบนี้บ้างไหมคะ แล้วถ้าคุณเป็นบาส คุณจะกล้าถามคำถามนั้นกับณดาไหม คอมเมนต์เล่าประสบการณ์หรือแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเลยนะคะ แอดมินรออ่านทุกข้อความเลยค่ะ สุดท้ายนี้ ถ้าชอบเรื่องราวรักโรแมนติกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ จากช่องร้อยเรื่องรัก และอย่าลืมแวะไปเยี่ยมชม เคฟพิก ดอท คอม กันด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ